สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนุชสาบุญเสนา ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนวัดเนินพระ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง เนื่องจากปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และส่งผลกระทบต่อระบบการศึกษาเป็นอย่างมาก ดิฉันจึงได้จัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ ผ่านสื่อออนไลน์ Liveworksheets ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสื่อการสอนมีชีวิตก็ว่าได้ค่ะ
Liveworksheets ซึ่งเป็นสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ ที่ทำให้ผู้เรียนมีความพึงพอใจ และอยากที่จะร่วมกิจกรรมการเรียนการสอนกับครู และเพื่อนๆในห้องเรียนออนไลน์เป็นอย่างมาก และยังง่ายต่อการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละบทเรียนสำหรับครู โดยครูจัดทำแผนการสอนโดยมีสื่อการสอนออนไลน์ Liveworksheets ซึ่งเข้ากับปัจจุบันที่ต้องใช้ชีวิตแบบ New Normal ที่ครูและนักเรียนไม่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนได้ ครูจึงได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนช่องทางออนไลน์โดยใช้ Zoom Zoom เป็นเครื่องมือยอดนิยมสำหรับการเรียนออนไลน์ที่ครูสามารถสอนออนไลน์ให้กับเด็กนักเรียนได้จำนวนมากสุดถึง หนึ่งร้อย คน และสามารถพูดคุยกันได้เปรียบเหมือนห้องเรียนเสมือนจริงเลยทีเดียว และ Zoom เป็นเครื่องมือการสอนออนไลน์ที่ง่ายต่อการเรียนออนไลน์มาก โดยครูผู้สอนสร้างลิงก์ที่จะสอนใน Zoom และส่งลิงก์ให้ผู้ปกครองทางไลน์กลุ่มผู้ปกครอง เมื่อผู้ปกครองคลิกเข้าไปในลิงก์ที่ครูส่งให้ หรือกรอกรหัส ไอ ดี ที่มาพร้อมกับลิงก์ ก็สามารถเข้าห้องเรียนออนไลน์และพบปะกับครูและเพื่อนๆในกลุ่มได้เลย การเรียนการสอนออนไลน์ผ่าน Zoom สามารถเช็คชื่อนักเรียนได้เลยทันทีจากการเข้าห้องเรียน และครูสามารถเตรียมความพร้อมนักเรียนในการเรียนโดยการพูดคุย สอบถาม และเล่นเกมง่ายๆ ซึ่งเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ครูสามารถเห็นการตอบสนองของนักเรียน ความเคลื่อนไหว และทักษะการตอบคำถามต่างๆ นักเรียนสามารถเรียนออนไลน์ผ่านสมาร์ทโฟน หรือคอมพิวเตอร์ได้ และระหว่างเรียนครูสามารถแชร์หน้าจอให้นักเรียนเห็นบนจอ ครูสามารถแชร์แบบฝึกหัดหรือสื่อออนไลน์ Liveworksheets เพื่อใช้สอนและฝึกนักเรียนทำแบบฝึกหัด ซึ่งใน Liveworksheets มีแบบฝึกหัดหลายรูปแบบให้ครูเลือกมาสอนนักเรียนตามความเหมาะสมของเนื้อหา หรือครูจะสร้างแบบฝึกหัดขึ้นมาเองก็ยังได้ ในแต่ละชั่วโมงที่ครูสอน นักเรียนสามารถเข้ามาเรียนออนไลน์ได้มากถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้านักเรียนไม่สามารถเข้ามาเรียนได้ในชั่วโมงนั้นๆ ครูยังมีคลิปวิดีโอสอนย้อนหลังให้ และช่องทางการส่งงานหรือแบบฝึกหัด ถ้าหากนักเรียนทำงานเสร็จแล้ว นักเรียนสามารถรู้คะแนนของตนเองหลังจากทำแบบฝึกหัดได้เลย โดยการกดคำว่า finish หลังจากทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว Liveworksheets จะประเมินผลคะแนนให้ทราบทันทีเมื่อนักเรียนทราบคะแนน ถ้าหากนักเรียนยังไม่พึงพอใจกับคะแนน นักเรียนก็จะปรับปรุงและพัฒนาตนเองด้านการเรียนภาษาอังกฤษให้ดีขึ้น ถ้าหากครูจะสอบเก็บคะแนนนักเรียน นักเรียนทำข้อสอบใน Liveworksheets เสร็จแล้ว ก็ส่งข้อสอบให้ครูได้เลย โดยไม่ได้กดการประเมินคะแนนตนเอง เพราะครูจะตั้งค่าให้ทำข้อสอบส่งมาหาครู และครูจะเป็นคนเห็นข้อสอบและคะแนนของนักเรียนเพียงแค่คนเดียว การเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์ Liveworksheets นักเรียนและผู้ปกครองมีความพึงพอใจเป็นอย่างมาก เพราะครูได้สอบถามเข้าไปในไลน์กลุ่มผู้ปกครอง ผู้ปกครองและนักเรียนส่วนมากมีความพึงพอใจ
ถึงแม้ว่าระบบการศึกษาจะได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แต่โรงเรียนวัดเนินพระ และดิฉันเองนางสาวอนุชสา บุญเสนา ก็ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ จึงทำให้นักเรียนได้รับความรู้และพัฒนาตนเองด้านภาษา โดยไม่มีที่สิ้นสุด และไม่มีอะไรมาขวางกั้นด้านการเรียนได้ และยังพึงพอใจในการเรียน โดยใช้สื่อออนไลน์ Liveworksheets อีกด้วย ขอบคุณค่ะ